ดีแม่ดวงเนาะค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
งวดที่แล้วฝันเข้าเนาะแต่ต่องวด
แม่น
ตัวใดก็เฮืออันฝันว่าจังไดก็ที่แรกที่ว่าฝันเห็นพระ
ฝันว่า อั่น ไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปแล้วมุดเข้าไปมันเป็น
อืม
เป็นเรือนแต่สมัยก่อน มุงหญ้า มุดเข้าไปแบบว่าอยู่กับดินน่ะนะ
อืม
มุดเข้าไปได้ยินแต่เสียง เสียงนั่นเป็นปู่ เพิ่นว่ามาแล้วก็ เอาพากันเอาเงินใส่บาตรติล่ะเพิ่นว่า ก็เลยพากันเอาเงินใส่บาตร ก็เงินนั่นก็สิมีแต่เหรียญดอก บัดนี้เพิ่นเลยว่าคันพากันมาแล้วก็พากันเฮ็ดกันสร้างเด้อเพิ่นว่า พากันเฮ็ดกันสร้างเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยพากันนั่งอยู่เพิ่นก็เลยว่าให้นับเบิ่งเงิน นับเบิ่งเงินอยู่ในบาตรเบิ่งว่า ก็เลยบอกลูกว่านับเงินเบิ่ง ปู่ว่าให้นับเงินเบิ่ง ก็นับบ่ทันแล้วซ้ำก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาก่อน
อืม
ก็เลยเพิ่นก็เลยตีตัวบาทเงินใส่บาตรนั่นล่ะ เพิ่นตีเป็นเก้าแปดเนาะ
อืม
เก้าแปดแปดเก้า เจ้าของก็บ่ได้ซื้อซ้ำดอก คืนผัดจำบ่ได้ฝัน จักฝันหยังจำบ่ได้ ถ้าจำได้ตั้งแต่ว่าเพิ่นมากระซิบใส่หู คือจั่งเพิ่นมากระซิบใส่หู ว่าสามสามสองสองว่าซั้น
ฝันต่องวดบ่
แม่น
ไปขอเพิ่นบ่หรือจั่งใดคะ
ไปขอเพิ่นมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ว่าให้เพิ่นนำมาเข้าฝัน ให้เป็นเรื่องเป็นราวแหน่เด้อว่าซั้นให้จำได้
อืม ที่ไปที่ไปจุดธูปเมื่อวานเนาะ
แม่นไป
ขอเพิ่นว่าจั่งใด
ไปส่องต้นไม้แล้วก็ไปจุดธูปขอเพิ่น
อืมส่องกกไม้เห็นตัวใดเนาะ
ต้นไม้นั่นเห็นห้ากับหก
ห้าหกห้าเก้าได้บ่
ปิ่นหัวก็ได้ห้าเก้า
แล้วก็มาฝันเมื่อคืนฝันจั่งใดก่อค่ะเมื่อคืน
มื้อคืนฝันจำบ่ได้
อ้าวเป็นแต่ว่ารู้เลข
แต่ว่ารู้จำได้แต่ว่าเพิ่นกระซิบใส่หูว่าสามสามสองสองว่าซั้น เจ้าของก็เลยว่า โอ้ อิหยังคือสิบ่งามแท้วะ
สามสามสองสอง
เออ
กระซิบใส่หูส่ำนั้นเนาะ
กระซิบใส่หูส่ำนั้น
เมื่อวานเนาะ แต่ว่าคันบ่ขอนี่คือบ่ฝันบ่ค่ะ
คันบ่ขอนี่คือบ่ฝันเลย แต่ว่าสองสองนี่ก็งามอยู่เดะเนาะ
ก็บ่แน่เดะมันบ่ได้ออกเบิ้นโดนแล้วเดะมันออกแต่หลักเก้า
อืม
คันเลขมาหลักเก้าสิบ่ได้เอาเก้าใส่บ่
สองสองเก้าบ่หรือสองเก้าสอง
เก้าสองสอง
สองเก้าสอง ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะเนาะ
อืม
หมุนเอาแต่แต่ก็มักอยู่สองสองนี่มักอยู่
จดก่อนเมื่อวานนี้ได้แต่ห้าหก
เมื่อวานนี้ได้ห้าหก
เบิ่งเลขแม่ดวงก่อนเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะทางเบิกทรัพย์ก็ได้ ได้ห้าหกกับห้าเก้า ฝันได้สองสองบ่
สองสองกับสามสาม
จดก่อนสองสอง สามสาม
มันหมุน
ถ้าสามตัวเด้
สามตัวก็สิมัก สองเก้าสองนี่ล่ะ
สองเก้าสองเนาะ สองเก้าสองหรือว่าเอาเก้าใส่เนาะ
หรือแม่นหรือว่าสองเก้า
เป็น
หรือว่าเก้าสองสอง
อืม
มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะเนาะ
เก้าสามสาม
หมุนไปหมุนมา
เลขสามตัว
อืม
อันงวดที่แล้วนี่ก็ ชุดนี้ยกให้ เอฟ ซี เบิ่งไป บอกว่างวดที่แล้วได้ชุดนี้ล่ะ ปล่อยไปแต่ต่องวด
ตัวนี้ มันเป็นคลิปแต่ตองวดเนาะ
แม่น ก็เลยได้แปดเก้า แต่โค้งสุดท้ายนี่บ่ได้ย้ำเนาะลืมบ่
ลืม
ส่วนมากสิแม่นต่องวดนี่ล่ะ
โอ้
<coughs> เป็นความฝัน
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะผ่านเป็นความฝันเท่านั้นเนาะค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้ายอย่าลืมตัวเก่าเด้อบัดนี้ ยินข่าวว่าถือจนได้ทุนไปเฮ็ด แผงขายของบ่
แม่นเฮ็ดแผงขายของ
โอ้ผู้ใดมามาซื้อซอยแม่ดวงเด้อขายขายผลไม้บ่
ขายผลไม้
อืม บ้านน้องตะไก่เนาะ
บ้านหนองตะไคร้ทางไปหนองหานจ้ะ
อืม เอฟ ซี คันมาทางนี้ก็ อุดหนุนผลไม้นะคะตอนนี้กำลังให้ สร้างเพิ่นเฮ็ดให้บ่
จ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะบ่ทันแล้ว
อืมจักมื้อก็สิ
ประมาณสองมื้อก็แล้ว
สองมื้อเนาะสิท้ายเดือนพุ่นเด้เนาะ
จ้ะ ก็สิประมาณ อั่น ต้นเดือนพู้นละจั่งสิได้
อืม
ขาย
จับจับทั้งขางโซ่บ่
ว่า เพิ่นก็บอก กระซิบใส่หูเนาะ สามสามสองสอง
ยกขึ้นอีกเนี่ย สามสามสองสองแต่ว่าหันบ่มักบ่เรื่องใด
อืมคือ คือเป็นเลขบ่งามแท้ว่าว่าสิก็เลยบ่อยากบอกปานใด
เออก็บ่เป็นหยัง
บ่อยากบอกปานใดว่าเลขบ่งาม
ก็บอกไปโลดมันเป็นความฝัน
อืม
ถ้าเกิดมันออกสามสามสองสองก็สิว่าบ่ได้บอกกันบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้ความฝันเด้อแม่ดวงเพิ่นสิไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะอันนี้คือชุดหยิบลอตเตอรี่ค่ะบ่ได้การันตีว่าสิออกสิเข้าเนาะแม่ดวงเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
แม่น เป็นแนวทางเท่านั้น
เอาลงได้แม่ดวงคือฝันแต่ว่าหันฝันเด็กบ่งามดอกค่ะแต่ว่าหันเว้าสู่ฟังเฮ็ดจั่งใดมันฝันได้จั่งซั้นเนาะไปขออยู่โพนจอมปลวกหั้นบ่
ฝันเลขบ่งาม ไปขออยู่จอมปลวกนั่นล่ะ ขอปู่ขอย่าเพิ่นนำ มาเพิ่นจำบ่ได้ฝัน จำได้แต่ว่าเพิ่นกระซิบใส่หู สามสามสองสองว่าซั้น
แสดงว่าอั่นหลับๆตื่นๆเพิ่นก็สิบอกตินะ
อืม
สิว่าฝันก็บ่คือฝันนะ
เพราะว่ามื้อวานนี่ว่าให้เพิ่นบอกเป็นตนเป็นโตเด้อว่าซั้น คันสิให้
อืม
แปลให้อันนั้นมันเป็นปริศนานั่นมันคนปึกคนหนาว่า
เออไปบอกเพิ่นจั่งซั้น
บอกเพิ่นจั่งซั้น
อืมเพิ่นเลยมาซิม
แปลบ่เป็นว่าซั้น ตีบ่เป็นว่า
แต่ว่า มาซิมนี่จื่อได้แม่นบ่
แต่มาซิมนี่ซื้อจื่อได้
อืม
รู้เมื่อขึ้นมาก็เลย โอ้ย เลขอิหยังคือบ่งามแท้วะ
โอ้ยบ่งามก็ซื้อไว้นี่เด้อเห็นบ่
เออ
แปดเก้าก็บ่งามมันก็ยังออกเนาะเป็นแนวทางจากแม่ดวงรอบนี้บ่ได้ปริศนาบ่ได้ตี
บ่ได้ตีรอบนี้
ซิมใส่หูเลย
ซิมใส่หู
คับคล้ายคือจั่งฝันนี่ล่ะแม่นบ่หลับ
คือจั่งฝัน
ยามหลับแม่นบ่เพิ่นซิม
แม่น แต่ว่าจำได้
ซิมใส่หูเลยว่าสามสามสองสอง
สามสามสองสองเพิ่นว่า
แสดงว่าซิมชัดอยู่เดะเนาะชัดเจนแล้วเพิ่นจั่งค่อยจื่อได้ค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางขอบคุณแม่ดวงหลายๆเด้อค่ะ
แม่น จ้า ขอบคุณค่ะ